พ่อก็คิดว่าเออ เขามีที่มีทางมีนั่นเขาคงจะดูแลลูกดีมั่งว่างั้น
ผมไม่มีบ้านไม่มีอะไรอะผมผมก็อยู่ของผมแบบนี้แหละ
เออ
อยู่ โตมาตัวเองนี่แหละผม
เออ
ผมลำบากนะพ่อผมไม่ใช่ผมสบายผมลำบากมากด้วย
แม่เขาไม่เอาเลยหรือยังไงนี่
ครับ เขาไม่มีความรักให้ผมเลย
โอ้โห
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืน
ตั้งแต่ผมจำความได้อะ
ทำไมถึงทำกันงี้เนาะ
อ้อนเพียงสักครั้งได้พบเธอ
อืม โอ้ยออกไปแต่พ่อยังอุ้มเล่นอยู่ตรงปากซอยตรงอะไรอยู่โอ้ ไอ้หนูจำก็ไม่ได้ยิ้มยังหัวเราะอยู่
อยากพบหน้า
โล่งยัง โล่งใจยัง
โอ้โล่งแล้วครับ ลูกเห็นหน้าลูกแล้ว อ่า
โอ้โห ผมก็นึกว่าผมไม่มีพ่อแล้วชาตินี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังพี่เอก
เผื่อไม่ใช่อีกสัก
อืม
สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
นี่ผมก็รู้ว่าชื่อผมเป็นคนตั้งให้เองครับ
อ๋อ
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกลักษณ์
ครับ <chuckles>
แสงรักแสง
ไม่ต้องร้อง นอนกับวัดนอนกับป่านอนกับ ทุ่งนานะผมผมตอนเด็กอ่ะผมจำได้หมดเลย
พวกพี่ๆก็เล่าให้ฟังพอโอ้โหทำไมลูกกูเป็นงี้วะวะชีวิตแม่มันไม่เอาเลยไงวะ ไม่เอาก็น่าจะมาให้พ่อ ตอนแรกก็พ่อก็อยู่โรงเหล็กตั้งนานอยู่ตรงนั้นโอ้โหไม่รู้ พ่อก็ทำอยู่นั่นแหละ
ทำไมพ่อไม่ตามไปล่ะ
ตามไปเขามีแฟนใหม่พ่อก็ไม่กล้าไปเนาะ
ไม่เกี่ยวลูกพ่อเนาะ น่าพ่อเขาน่าจะตายไปแล้วล่ะผมคิดของผมไป บางทีผมเจอมรสุมเยอะผมก็ไปนั่งคนเดียว
อืม
ร้องหาพ่อก็มี
อืมทีนี้เลิกคิดได้แล้วลูก มีอะไรปรึกษาพ่อ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้